ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ
อาจารย์ยกนี้ก็มั้ง
โอเคครับ
เอาไอ้กล้องไปเก็บ
ตอนแรกต้องปิด ก่อนต้องดูว่ากองมันเจอสัญญาณ ไอเจออันนี้หรือยัง
อ๋อ
ด้วยการเข้า
กำลังสกรรมเนี่ยครับ ครับมัน
คลิกขวา
ก้าเราจะทำให้นอกว่าอยากกินอย่างจะย่ำ
เดี๋ยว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 ดูเห็น sound setting
ผมก็พอแล้วซักผมไปพอคอมจะได้ไหม
มีมา นี่เรา มันเจอแล้วเนาะ
อ๋อว่า
output input
อ๋อว่า USB มัน connect หรือยังเนี่ยเนาะ
ครับผม
ไปตีโต๊ะใส่
เออแต่ว่าเฮ้ย
เหมือนเขาเสียบแยกแปดไลน์เนาะ
ครับผม แล้วก็ไป property ไมโครโฟน เออ ไอ้นี่มีไหนวะ เออ เจอแล้วแต่ว่า อ๋อ นี่ถูกต้องละ Advanced มันจะต้องติ๊กเป็น2 channel 2 channel
อ๋อ
input มันอ่ะ มันจะเพราะมันไอ้นี่เห็นสอง
ครับ เป็นไม้เหมือนกันครับ
ครับ
อ๋อ
ไมโครโฟน
ครับ
แล้วก็โอเค yes เนี่ย อันเนี้ยก็คือ input ถูกต้องละ เนี่ย ได้แล้วครับ
อ๋อก็คือว่าเฮ้ยมันหันเป็นจีเอ็มครับที่ว่า
เออคือมันหันเป็น
อ๋อ input เป็น USB นี่ที่ว่าตัวนี้มันก็ตัวนี้เจอมันครับ
ครับผม เนี่ย มัน
แล้วก็ติ๊กเป็นสอง channel ถ้ามันเป็นอัน7.1อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็น2.1
แม่นครับผม
ครับ
คือไปคำว่า
7.1
advanced นั่นน่ะ คือมันมีกว่านะแต่อันนี้มันเป็น Windows 10 Windows อย่างถ้า Windows ธรรมดาเนี่ย คลิกขวามันเข้าได้เลย คลิกขวาแล้วก็ไปนะ
อืม
record นะดอก
ครับ
เนี่ย record setting เนี่ยเข้าไปคำว่า
อ๋อไม่ใช่
advanced มันจะมี advanced อยู่เนี่ย มันอันนี้มันมี
อ๋อ
แต่อันนี้มันยาก อันนี้มันต้องโพสเข้านี่
เขาเลิกเขาเด็ก
device แล้วก็มานี่ adjust device อย่างนี้นี่
อืม
แล้วก็มาปรับ input ให้เป็นไอเนี่ย advanced นี่คือมันเป็น2 channel แล้วก็ได้ละ โอเค
ถ้าว่าเป็น
เอาโปรแกรมพอเลย
Windows 7นี่ก็เป็นสอง
แล้วก็
channel เหมือนกันมั้งครับ
ไมค์ RTA เดี๋ยวเอาไมค์นี่ก็ได้นี่
สวัสดีครับเช็คเช็ค
ซ้อหาสายสัญญาณสั้นๆให้ผมฮัน
เอา มาเลยมาเลยมาเลยดึงมาเลย
ขอบคุณครับผม
เอานี่เดียวครับ RTA นี่เดียวครับ
เออได้กับของใครนะ
หัวมันเมีย
สนุกอ่ะ ยืมเจ้าได้
เนี่ย ไม่ ก็คือก็แรกเข้าโปรแกรมเนาะ ปิดก่อน พอตั้งเสร็จแล้ว เข้าโปรแกรม เข้าไปเลย
มาแปลงมันนะ
โปรแกรมมันจะประมวลผลเจอ sound card อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็ถาม yes
โอ้เนาะ RTA เนาะ ไปอ่ะ
ถ้าได้ตั้งแล้ว ถ้ามันถาม yes เขาตอบ no อันนี้มันได้ตั้งเดี๋ยวก็ตอบ yes ไปก่อน เสร็จ อ่ะมันก็จะถามเลย เขาไปคำว่านี่ครับ default transfer เนี่ย แล้วก็กดคำว่า new transfer นี่นะ new transfer นี่เหรอ แล้วเขาก็ตั้งชื่อมันเหีย RTA นะครับ แล้วมันก็จะถามเอา device จากไหนเขาก็ไปเลือกเอาเป็นนี่กะ
USB
USB ของเขาเนี่ยกะ
USB เนาะ
มันก็ถามไมค์ฟังก์ชันไมค์เอาจากอย่างก็ left ก็นี่ไมค์จากตัวนี้
อ๋อไม้ทางซ้ายอะเนาะ
สัญญาณอ้างอิง
ครับเซกัม
ทางขวาอะเนาะ
ผมสัญญาณอ้างอิงเอาจากขวา
ทางขวาเนาะ
ก็คือไอ้ตัวนี้เขาวนสัญญาณมา โอเค เนี่ยได้ละ ได้ละก็โอเคเลย ปุ๊บเนี่ยมัน แล้วมาที่คำว่า transfer function นี่ฮะเนาะเนี่ย มันก็จะมาทั้งสองอันฮะเนาะ ต่อไป ไปแหมกามหนึ่ง option แล้วไปคำว่า signal generate อันนี้คือ เปิดเสียงโซ่โซ่ตะเกียจะคือเปิดออกไหนเขาก็ไปเลือก
อ๋อ เปิดเสียงเจนเนาะ
เปิดจาก USB เหมือนเดิม เอาออกด้านไหนบ้าง ก็เขาจะเอาออกถึงสองไหมก็เขาก็เอา ออก left แล้วแหมอันก็ออก right เนี่ยออก right เนี่ยมันหันเป็นสองอันไงหันเอาอ่ะ
ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
โอเคแล้วเขาก็โอเค โอเคเนี่ยท่านเนี่ย วิธีใจเปิดทิ้งน้อยก็เปิดนี่เลยเนี่ยแค่เปิดเนี่ยแล้วกด play เนี่ย สัญญาณก็มาแล้ว มาแล้วเหรอเนี่ย อันนี้มันเบาเพราะว่าเขาต้องไปเพิ่ม
เพิ่มเกณฑ์
gain ให้มันเป็นศูนย์นี่
อ๋อเป็นติดลบอยู่เนาะ
นี่เหรอ
มาละมาหัวละ มาหัวละหัว
ศูนย์เนี่ย แล้วก็
แปลงเสียงยังเกี้ยแปลงเสียงยังเกี้ย
นี่เหรอเนี่ยมาแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็โต๊ะมือพอไม้มาก็ เออ นี่เหรอเห็นเนาะไม้ก็มาแล้วเหรอ
อ๋อเลเวลจะขึ้นทางขวาเนาะครับเนาะ
ครับผม แค่เนี้ยกะ
อ๋อ
วิธีวัดก็เปิด generate แล้วก็ พยายามให้สัญญาณสองอันเนี่ยมันเต่ากัน สัญญาณไม้และสัญญาณ อันเนี้ยมันก็จะวัดค่าได้เลย
อื
ครับ
ม
วันเนี้ยกะ
และถ้าแคปหน้าจอเปลี่ยนสีอย่างนั้นเหรอ
แคปหน้าจอกับแคปนี้ครับเนี่ย สมมติ
แค่ต้องหนุ่มไหมเนาะ
เขาได้ละเขาได้เฟซได้อย่างละเขาก็แคปนี่กะแคปแล้วก็ตั้งชื่อ enter เนี่ยกะ
อืม
แล้วก็กด stop เหีย อันนี้ stop
เอาถ้าจะเวียดมากกับไปจี้ครับ
อะไรอันนี้ปิดพิงปิดพิงน้อยแล้วก็
ใส่นี่
เข้าไปตรงนี้เนี่ย มันก็ จะบอกอันนี้ล้อเปลี่ยนสีก็เข้าไปนี่กะมอนี่กะ เออ เปลี่ยนสีนี่อย่างว่า info นี่เหรอ นี่เหรอ color นี่เหรอ นี่เหรอ เอาสีหยัง เนี่ย สีเขียว โอเค
มันทำไม
อ๋อ มัน
เนี่ย
วิดีโอมา
ครับ ไป
ก็ปิดไฟ
เบื้องต้นถ้าบ่มา FIR เขาเอาแต่เฟสอย่างเดียว พอ
ครับ
พอดีเลย์นั่นน่ะ ประมาณนี้แหละ โอเค
แล้วยัง
ไปซื้อเลย
ยังบาร์เจอร์นี่ ตังหน้านี่บ่ได้ ปุ่มกดนี่เขาบ่กดมีผลเนาะ
48 โวลต์
ปุ่มกดนี่ 48 อ่ะ ปุ่มกดนี่เขาต้องกดก่อนพี่
บ่กดค่ะ อันนี้มันมอนิเตอร์เอาไว้ฟังหูนี่มันได้ครับ
อ๋อ
แต่
48 โวลต์อยู่หลังเนี่ย
อ๋อ 48
ไหนครับ
ไฟขึ้นมีสองอัน
เออ อันนี้ power แต่ถ้าเขา พอไมค์เนี่ยมันต้องปล่อย 48 โวลต์ด้วย
อันนี้ต้องแปด
ปล่อยก็
อันนี้ใส่ถ่านได้ปล่อย
ก็แล้วแต่บัดสะ ปิดก็ได้อีกอะ ปิดก็ปิดเหียอีกอะ
เกียร์ไม้ไปเลยใช้บอก
อีกอะ ครับ เออ ถ้าสัญญาณ balance นี่บ่บอก บ่เป็นหยังครับ
เออ เป็นหยัง เป็นหยัง
ถ้าสัญญาณ unbalance นี่เรียบร้อย
ถูกต้องครับ
เออ แม่น ครับ เออ
Unbalance มันเอาขา มันปล่อยไฟแฟนทอมนี่คือมัน ถ้าสามขาเนี่ย
ขาเก้า
มันจะเอาขา เออ ขาเก้าขาหนึ่งเป็นบวกไหมครับ
หนึ่งกับสาม
เป็นบวก
กัน
แล้วสอง เออ สองเป็นบวก
สองเป็นบวก
แล้วสามเป็นลบ เนี่ย แต่ว่าถ้า unbalance อ่ะ เขา